สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอมาพูดเรื่องอะไรหน่อยนะครับ เกี่ยวกับข้าว นะครับ ใครทุกท่านมือใหม่ทุกท่านฟังให้ดีเลยนะครับ คลิปเนี้ย ผมจะพูดคลิปเดียวแล้วก็เข้าใจสั้นๆง่ายๆนะครับ อ่ะพวกท่านดูนะครับนี่ดินเปียกแห้งอ่ะพวกท่านดู เห็นไหมครับ อ่ะแล้วผมถามพวกท่านก่อน พวกท่านเห็นข้าวต้นนี้ไหมเนี่ยต้นที่ผมจับเนี่ยแบนถูกไหมแบนไล่มา พวกท่านดูต้น ต้นระดับหนึ่งคืบ ใบคืบกว่า พวกท่านดู เนี่ยใบคืบกว่า ผมถามอะไรพวกท่านหน่อย พวกท่านใส่ยูเรียไปเพื่ออะไร นะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่า ข้าวเนี่ย เขาเป็นพืช กินรวงนะครับฟังดีๆมันเป็นพืชกินรวงมันไม่ได้เป็นพืชกินใบ นะครับ การที่พวกท่านไปใส่ยูเรียกันเนี่ยหรือว่าเร่งให้ใบเขียวเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อสงเคราะห์ ให้ใบเนี่ยถูกไหมครับเนี่ยใบที่ผมจับเนี่ย สงเคราะห์แสงได้ดีขึ้นเสร็จแล้ว ก็สะสมอาหาร หรือลำต้นให้ใหญ่ถูกไหมครับ แล้วไอการที่ผมแนะนำให้พวกท่านใส่สูตรเนี่ย ใส่สูตรผสมยูเรียในรอบแรกมารอบสองมาเนี่ย ใส่ยูเรียหนึ่งลูกสูตรด้วยเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อให้ลำต้นกับใบเนี่ยมันคู่ขี้มาตลอดนะครับ แต่บางท่านเนี่ย ที่มาถามผมเนี่ย ว่าข้าวมันไม่เขียวนะครับ ผมต้องการข้าวเขียวเหมือนนาข้างๆหรือชาวบ้านชาวช่องข้างๆเนี่ยคือคนพวกเหล่านี้ หรือเพื่อนบ้านหรือพวก นาข้างๆบ้านพวกท่านเนี่ย คนพวกนี้เขาไม่เข้าใจเขายังไม่เข้าใจระบบการทำข้าวเข้าใจไหมครับยังไม่เข้าใจระบบ ว่าข้าวเนี่ยเราปลูกเพื่อเราจะเอารวงไม่ได้จะเอาใบจะเอาต้นนะครับมองดีๆฟังดีๆคือ เราใส่ปุ๋ยยูเรียช่วงแรกนะครับฟังดีๆใส่เข้าไปเพื่อให้ข้าวมันหนีหญ้าได้นะครับหนีหญ้าได้แค่นั้นเองเราถึงได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกถามว่าถ้าเราทำข้าวมาเนี่ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เลยปล่อย ฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จเราไม่ใส่ปุ๋ยเราหล่อน้ำปล่อยตามธรรมชาติเลยคุณคิดว่าข้าวคุณอ่ะมันจะเป็นยังไงมันมันเขียวแต่มันเขียวได้แป๊บเดียวเห็นไหมครับแล้วคุณรู้ไหมว่าหลังจากนั้นคืออะไรหญ้ามันแดกข้าวหมดครับ ข้าวมันสู้หญ้าไม่ได้นะครับคุณอย่าโลกสวยบางคนพูดบอกว่า ดินยังมีคุณค่าดินน่ะมันมีคุณค่าอยู่แล้วแต่มันปลดปล่อยช้า แล้วข้าวเนี่ยกว่าจะเริ่มออกรากกว่าจะเริ่มแตกกอคุมดินคุมหญ้าได้อยู่เนี่ยมันใช้เวลาสามสิบกว่าวันเลยกว่ามันจะแตกกอกว่ามันจะคุมหญ้าอยู่เนี่ย นะครับบางทีสามสิบห้าวันยังคุมหญ้าไม่อยู่เลยพวกท่านก็คิดตามเอา ผมถึงได้บอกให้พวกท่านใส่ยูเรียหนึ่งลูกนะครับสูตรสองลูก ทำไมผมถึงไม่ให้ใส่ยูเรียเพียวๆในรอบแรก ยูเรียมันหมดไวครับแค่สามวันสี่วันมันก็หมดฤทธิ์แล้ว แล้วรู้ไหมครับหลังจากยูเรียหมดฤทธิ์เนี่ยมันจะไปกินปุ๋ยสูตรต่อยูเรียจากสูตร ปุ๋ยยูเรียจากสูตรเนี่ยมันใช้เวลาเกือบสิบวันกว่าจะเริ่มละลายจำไว้นะครับปุ๋ยสูตรเนี่ยผมถึงให้ผสม พวกท่านจะมีเวลาไปฉีดเหรอฉีดตั้งแต่สามวันฉีดสี่วันฉีดปุ๋ยเนี่ย นะแล้วการที่พวกท่านใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย ทำไมพวกท่านจะต้องไปฉีดฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเนี่ยคือปุ๋ยเกล็ดอะทำไมพวกท่านต้องไปฉีดปุ๋ยเกล็ดตามเพื่ออะไรจะเร่งเอาอะไรผมถามก่อนพวกท่านจะเร่งเอาอะไรจากข้าว ในเมื่อข้าวเนี่ยมันต้องค่อยๆวิวัฒนาการจากรากเนี่ยจากรากข้างล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยรากเนี่ยขึ้นมาเป็นลำต้นเป็นใบ เนี่ยกว่ามันจะได้ต้นกว่ามันจะแตกกอคุมหญ้าได้ขนาดเนี้ย ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ วัน แต่พวกท่านใจร้อนจะเอามัน ให้มันงามให้มันได้ดั่งใจพวกท่านภายในแค่ สี่ห้า วันเจ็ดวันเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ แล้วเป็นไงหลังจากพวกท่านมันก็เหมือนเด็กแก่แดดอะนะ ผมก็ฝากอยู่หนึ่งเรื่อง แล้วไอ้กรดอะมิโนที่ผมให้ฉีดกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนธาตุรองธาตุเสริมเนี่ย ทำไมผมถึงแนะนำให้ฉีดหลังใส่ปุ๋ย บวกยาแมลงเชื้อราเนี่ย เพราะว่าข้าวเนี่ยมันกินปุ๋ยถูกไหมครับมันกินปุ๋ยเสร็จแล้วพวกท่านรู้ได้ไงหลังจากที่พวกท่านหว่านปุ๋ยลงไปในดินตรงเนี้ย ดินพวกท่านเนี่ยจะปลดปล่อยธาตุได้ดีขึ้นดีจริงเหรอแล้วข้าวพวกท่านมันมันดูดธาตุอาหารจากดินได้จริงเหรอ อ่าเราไม่รู้ถูกไหมครับ อ่า เมื่อมันเราเราเราไม่รู้ว่ามันดูดอาหารได้จริงไหม เราทำยังไง เราก็ต้องฉีด ฉีดสารกระตุ้นนะครับสารกระตุ้นในที่นี้ก็คือฮอร์โมนฮอร์โมน คำว่าฮอร์โมนก็คือพวกกรดอะมิโนต่างๆที่ทำให้พืชดูดซับสารอาหารได้ดีขึ้นนี่แหละคือการค้าของพวกตลาดต่างๆที่เขาทำฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนต่างๆที่ว่าซองละห้าร้อยหรือว่าพวกฮอร์โมนดีๆที่ฉีดแล้วพืชเขียวพืชดีพืชเขียวมันไม่ได้เป็นฮอร์โมนอะไรเลยพี่มันเป็นเพียงแค่กรดอะมิโนธรรมดานี่แหละฉีดเพื่อให้ ข้าวมันดูดธาตุอาหาร จากดินได้ดีขึ้นแค่นั้นเอง แล้วข้าวมันดูดธาตุอาหารจากดินจากทางไหน แล้วในดินมันดูดอะไรก็มันดูดปุ๋ยที่พวกท่านหว่านเข้าไปไงนะครับ ดูดพวกปุ๋ยที่พวกท่านหว่านลงดินแล้วเผอิญว่าดินเนี่ยมันปลดปลดปล่อยธาตุอาหารได้ช้าเร็วขึ้นอยู่กับการบำรุงดินนะครับ ถ้าพวกท่านบำรุงดินดีตีเทือกดีหมักเทือกนานหมักเทือกดีเนี่ย ข้าวพวกท่านก็จะ เจริญเติบโตได้ดีกินปุ๋ยได้ดีโดยที่ไม่จำเป็นต้องฉีดกรดอะมิโนเลยโดยเฉพาะนาลมเนี่ยมันปลดปล่อยได้ดีมันเลยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องฉีดกรดอะมิโนเลยด้วยซ้ำถึงได้เขียวเวอร์ นะครับ ส่วนดินที่มันปลดปล่อยธาตุอาหารช้าหรือปลดปล่อยธาตุอาหารไม่ดีเนี่ยผมถึงย้ำว่ากรดอะมิโนมีความจำเป็นฉีดเพื่ออะไรเพื่อให้ข้าวกินปุ๋ยเก่งขึ้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้น นะครับ แล้วผมก็ยังพูดอยู่เสมอว่า คนที่ทำนา ใช้หลักการที่ผมทำอยู่เนี่ยใบพวกท่านจะไม่เขียว นะครับหรือเขียวตองไม่ใช่เขียวปีเขียวเข้มอย่างนั้นพวกท่านก็ใส่ไปเถอะครับยูเรียน่ะใส่แต่ยูเรียอย่างอื่นไม่ต้องไปใส่มันเขียวแน่อย่างนั้นน่ะ ก็อยากจะผมก็ไม่เข้าใจพวกท่านเหมือนกันพวกท่านจะเอาเขียวไปทำไมในเมื่อเรากินเมล็ดนะ เราไม่ได้กินใบครับ เราไม่ได้กินต้นกับกินใบเรากินเมล็ด แล้วในช่วง แรกมาเนี่ยพวกท่านบำรุงเอาอะไรพวกท่านคิดแค่นี้พวกท่านลองลองลองพิจารณาดูว่าพวกท่านเอาอะไรจากข้าว ถูกไหมครับ ช่วงแรกเราเอาต้นเราไม่ได้เอาใบนะครับ ใบจะสั้นจะเตี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับรวงข้าวจะใหญ่ไม่ใหญ่ขึ้นอยู่ที่พันธุ์ข้าวที่เขา ทดลองมาวิเคราะห์มาไม่ใช่ว่าโอ้โหต้นข้าวยังได้แค่คืบเดียวอยู่เลยมันจะรวงใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวครับ นะใบข้าวบางท่านบอกว่าใบข้าวเนี่ยจะต้องสูงยาวใหญ่แล้วใบจะต้องเขียวสังเคราะห์ได้ดีมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวเลยมันอยู่ที่ลำต้น ลำต้นใหญ่ไหมอวบไหม แข็งแรงไหม นะครับ ไม่ใช่เราอัดแต่ ยูเรียยูเรียอะไรก็ยูเรีย จะเอากินจะกินใบกันหรือไงครับผมไม่เข้าใจ อ่า ก็ขอจบคลิป เรื่อง ใบเขียวไม่เขียวนะครับ ผมขอเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกันว่าจงมีแนวทางของตัวเองครับ ตัวเองทำข้าวตัวเองใส่สูตรนะครับข้าวก็จะต้องค่อยๆเขียวค่อยๆกิน ถ้าตัวเองอยากจะเขียวเร็วเขียวไวก็ใส่ยูเรียทุกรอบครับ ใส่ไปเรื่อยๆ เพราะเราเอาความสบายใจตาไม่ได้สบายใจพืชนะครับเราอ่านใจพืชไม่ได้แต่อ่านใจตัวเองได้อ่านใจเพื่อนบ้านได้ นะครับ จงมีแนวทางของตัวเองอย่าไปตามใคร นะครับ ไอสิ่งที่ผมมาพูดมาอธิบายเนี่ย ผมก็แนะนำในสิ่งที่ ผมอยากให้พวกท่านลองปฏิปต่อเติมเข้าไปในนาพวกท่านไม่ใช่ว่าจะเอาตามไม่ให้พวกท่านตามผมให้พวกท่านเอาไปปฏิปต่อ นะครับเสริมเติมแต่งจำไว้นะครับ อย่างบางทีถ้าผมทำอยู่ใกล้ๆนาพวกท่านเนี่ย ข้าวผมก็อาจจะไม่ได้เขียวเหมือนพวกท่านหรอก ก็เหมือนที่พวกท่านเห็นนี่แหละก็คงจะออกตองๆแต่ถ้าเรื่องแมลงเรื่องเชื้อราน่ะ พวกท่านสู้ข้าวผมไม่ได้หรอกผมบอกเลย ยังไงข้าวผมก็ ไม่เกิดแน่นอนเรื่องพวกนี้ โดยเฉพาะท่านไหนที่ชอบความเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะแก้ไม่จบนะครับแมลงเชื้อราเนี่ยบางทีจะเกี่ยวแล้วก็ยังฉีดอยู่เลยบางท่านน่ะ ลองสังเกตนาข้างๆดู พวกท่านอยากจะลดต้นทุนหรือพวกท่านอยากจะเพิ่มต้นทุน ก็ คิดเอานะครับ คลิปนี้ก็ฝากเตือน นะครับจบไปนะครับหนึ่งเรื่องกับเรื่องความเขียวของข้าวเนี่ย อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง กรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโนก็อย่างที่บอกว่าหลังจากเราหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ผมก็อยากแนะนำให้พวกท่านฉีดกรดอะมิโนเข้าไปด้วยนะครับ ก็ จะได้ไม่เปลืองเงินเยอะก็ฉีดทีเดียวไปเลยนะครับกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนธาตุรองธาตุเสริม แล้วก็ยาแมลงเชื้อราฉีดรวมไปเลยครับ เพราะว่าถ้าข้าวเป็นเชื้อราเนี่ยเราฉีดของพวกนี้เข้าไปข้าวก็จะไม่ถูกทำลายนะครับทำให้ข้าว ดูดธาตุอาหารเพื่อมารักษาใบที่เป็นเชื้อราได้มากขึ้นนะครับ ไม่ให้เป็นหนักกว่าเก่านะครับ ส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ยหรือปุ๋ยที่เป็นตัวเลข สี่หกศูนย์ศูนย์ อะไรพวกนี้ก็ไม่แนะนำให้ใส่นะครับหยุดใส่ยาจับใบทุกชนิด อี ซี ทุกชนิดเลิกใส่หมดนะครับ ข้าวพวกท่านก็จะแข็งแรงดีนะครับ ส่วน ก็เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นี้แล้วกันไม่ไม่วนแล้วกันนะ อย่าไปหวังมากนะครับข้าวจะสวยหรือไม่สวย เราไม่ได้เอาใบเราไม่ได้เอาต้นแต่เราเอารวงจำไว้แค่นี้แหละครับ เราทำข้าวอ่ะ เดี๋ยวเรา ออกเหลืองๆเนี่ยไม่เขียวหรอกแต่เดี๋ยวไปดีตอนจบครับ ผมทำข้าวมาผมก็ไม่เคยเห็นข้าวผมเขียวปิดเลยนะผมบอกจริงผมก็ออกเขียวๆตองๆ แต่ผลผลิตผมก็ก็ได้เยอะนี่ไม่จำเป็นต้องเขียว แล้วก็ใครทำแนวผมมาเนี่ย ข้าวพวกท่านไม่เขียวแน่นอนถ้าพวกท่านทำแนวผมเนี่ย มันจะออกตองๆนะครับจะออกเขียวตองๆ อ่าก็อย่างที่บอกนะครับกรดอะมิโนมีความจำเป็นช่วยให้พืช ดูดซับธาตุอาหารจากดินหรือจากปุ๋ยที่เราหว่านได้ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ทำให้ ปลดปล่อย ทำให้ดินอ่ะดีปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีขึ้นนะครับกรดอะมิโน ส่วนแคลเซียมโบรอน ก็ นี่ พวกท่านดูนะครับนี่ พวกท่านเห็นข้าวตรงที่ผมจับนี่ไหม เนี่ยไอ้ข้าวที่ผมจับอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ก็จะทำให้เนื้อเยื่อตรงเนี้ยแข็งแรงนะครับเนี่ย แล้วหลังจากเราฉีดแคลเซียมโบรอน แล้วผมลูบอย่างนี้นะครับดู เห็นไหมครับมันจะมันจะตั้งอย่างนี้เลยเนี่ยพวกท่านดูนะครับนี่ นี่งออย่างนี้เลยนะครับนี่ล้มอย่างนี้เลยเห็นไหมครับมันจะกลับมาตั้งได้ไว นะครับ นี่แหละคือข้อดีของแคลเซียมโบรอน และความสำคัญของแคลเซียมโบรอน ก็ช่วยให้ พืช ไม่เขียว ชะลอความเขียว นะครับชะลอความเขียวได้แคลเซียมเนี่ย ก็ฉีดไว้ดีนะครับทำให้พืชแข็งแรงเซลล์พืชแข็งแรงคือทำให้พวกข้าวเนี่ย มีความคายความคันดีขึ้น นะครับ อ่ามาพูดถึงธาตุรองธาตุรองเนี่ยพืชต้องการใช้แค่หน่อยเดียวนะครับไม่ได้ต้องการใช้เยอะ นะครับ ก็ให้ทุกท่าน ใส่ลงไปด้วยธาตุรองแต่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่บ่อยครั้งก็ได้แล้วแต่งบพวกท่านแล้วกันนะครับ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ทำไมถึงไม่ให้ฉีดนะครับในช่วงแรกๆไล่ไปเนี่ยเพราะว่ามันกินทางดินอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่อยากแนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าผมกลัวพวกท่านจะ คุมโรคคุมเชื้อราไม่ไหวเพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย ข้าวอ่ะมันอาจจะดีก็ได้นะครับแต่ก็ ระวังด้วยนะครับระวังเชื้อราผมเลยไม่แนะนำให้ใส่ดีกว่า ให้ใส่ทางดินจะดีกว่านะครับค่อยๆกินดีกว่า ดีกว่ามัน เฟ้อเป็นนู่นเป็นนี่นะครับกลัวดูแลยากนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ขอจบคลิปสิ่งเหล่านี้เพียงเท่านี้นะครับก็อาจจะเข้าใจพูด เสียเวลาไปเยอะเข้าใจแล้วนะครับกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอน ธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยนะครับมันอยู่ในชุดแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำให้ใส่ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าดินเราปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีแค่ไหนยังไงพวกท่านก็ไม่รู้หรอกครับ ส่วนเขียวไม่เขียวอ่ะพวกท่านไม่ต้องไปสนใจหรอกข้าวน่ะ ให้ดูอย่างเดียวว่าแมลงกินไหม นะครับ เชื้อรากินไหมกาบใบเหลืองเป็นยังไงข้าวเขียวเป็นยังไง นะครับขอแค่ดูแค่นี้ ศึกษาให้ได้ให้เข้าใจนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ